พลังไว้ ฉันจะติดต่อเขาเองถ้าจำเป็นนะ เข้าใจแล้ว พวกเราแปลงร่าง
เทโรแดกโต
ไตรเซราทอป
เซเบอร์ทูธไทเกอร์
ไทแลนโนซอรัส มาอยู่นั่นน่ะ
ขอให้โชคดีผู้พิทักษ์แปลงร่าง ไทเกอร์ซอส มาสโตดอน
เทโรแดกทิล
ไทเซราทอปส์
เซเบอร์ทูธไทเกอร์
ไทแรนโนซอร์
บางทีเราอาจจะมาช้าไป
เอาล่ะ ทิ้งยานไว้ที่นี่ เราต้องเข้าไปเงียบๆ เอามาเปิดขึ้นมาได้เวลาจัดการพวกมันแล้ว เปิดเทอร์โบได้เลย
Mountain Buster Turbo Power
เดดซัสทันเดอร์เทอร์โบพาวเวอร์
ดูสตาร์เทอร์โบพาวเวอร์
วินเชสเตอร์เทอร์โบพาวเวอร์
เรดไลติ้งเทอร์โบพาวเวอร์ ไปเลย
พร้อมไหม
Power Ranger
ย่อ ย่อ
เราคิดว่าคุณคงต้องการคนช่วย
Power Ranger
ต้องหยุดเขา
เริ่มกาแล็กติส
เริ่มลงมือ ได้ เริ่มกลิติส เริ่มกลิติส
ไลอันนายไปช่วยคนพวกนั้น เราจัดการลังไหมนี่เอง ได้เลย ลงมือเลย Lightspeed Rescue
พร้อม Power Ranger Ranger ไวเลส เย้ Red Lion
Force Eagle
Charging Shark
Iron White Beast
Noble Tiger
เพื่อปกป้องโลก ห้าพลังรวมเป็นหนึ่ง Ranger
ไวฟอส
ก็จะเปลี่ยนไปมากกว่า 3,000 ปี
เจอแล้ว
เอาละ Ninja Storm
Ninja Storm Ranger Form อะจำไม่ได้หรือไง
Ranger Form
นี่พักพวกดูแล้วโปรดจำด้วยนะ Ninja Storm Ranger Form ฮะ พลังปัตตภี โอ้โหใช่ที่รักใช่แล้ว <laughs> ตอนนี้คงไม่มีใครหัวเราะย้อนหนังสือการ์ตูนอีกแล้วล่ะจริงไหม
Ninja Storm Ranger Form รวมพลัง พลังลม
พลังน้ำ
โจโจม
วินเรนเจอร์รวมนินจา
พวกแกต้องผ่านข้าไปให้ได้ก่อน นั่นแหละกำลังต้องการอยู่เลย
ให้พร้อมนะ
แน่นอน
พร้อม
พร้อม
ขอพลังไดโนทันเดอร์
โอ้โห
เจ๋งไปเลย
เย้ พร้อมนะ
พร้อมแล้ว SPD Emergency
SPD Pink SPD Yellow
SPD Green
SPD Blue เฮ้ย SPD Red ปฏิบัติการ
Magic Sword Mystic Force
เฮ้ยเรามาแล้ว
ต้องแสดงให้มันรู้ว่าเรามีฝีมือมากแค่ไหน เร็ว Power Ranger Mystic Force